สวัสดีครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ป .2 ข้อสอบ TEDET ปี 2563 นะครับ ในส่วนข้อสอบระดับยากข้อที่ 21-30 นะครับ เขาก็ให้ภาพมานะครับ เป็นรูปลูกบาศก์นะทาสีลูกบาศก์ตามเงื่อนไขนะครับ จะมองจากด้านหน้าพบว่าลูกบาศก์สีเหลือง อยู่ด้านขวาของลูกบาศก์สีดำนะ ก็คือตัวนี้ครับ ลูกบาศก์สีเหลืองอยู่ด้านขวาของลูกบาศก์สีดำนะครับ ลูกบาศก์สีม่วงนะครับ อยู่ด้านซ้ายของลูกบาศก์สีเขียวนะครับ ม่วงอยู่ซ้ายนะครับ เขียวอยู่ขวานะครับ ลูกบาศก์สีเขียวนั้นอยู่บนลูกบาศก์สีฟ้านะครับ สีเขียวอยู่บนสีฟ้า และลูกบาศก์สีฟ้านั้นอยู่ด้านหลังลูกบาศก์สีเหลืองนะครับ สีฟ้าอยู่หลังสีเหลืองพอมาประกอบรวมกันนะครับ เราก็จะได้ภาพดังต่อไปนี้นะครับคล้ายๆตัวนี้คำถามคือ A นั้นสีอะไรครับA ก็คือสีม่วงครับคำตอบก็คือข้อ 4 ครับ ข้อ 4 สีม่วงนะครับสำหรับข้อที่ 21 ทีนี้มาดูที่ 22 นะครับ ให้ตัวเลขมา 7a นะครับ a นี่แทนด้วยตัวเลขโดดนะครับ แล้วก็ 6b b6 นะครับ90 84 แล้วก็ 348 นะครับ ที่เราเห็นนั้นเป็นข้อสอบ 4 วิชานะฮะรวมคะแนนทั้งหมดก็คือ 348 นะครับ เมื่อ 7a แล้วก็ 6b นั้นเป็นจำนวนเลข 2 หลักนะครับ จงหาว่า BA คือจำนวนใดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาหาว่านะครับ 7a กับ 6b นั้นเป็นยังไงนะครับ ก็คือนะครับ เราก็จะได้สมการว่า 7a บวกด้วย 6b6 นะครับ บวกด้วย 90 บวกด้วย 84 นะครับ เท่ากับ 348 โยกฝั่งนี้มานะครับ ลบ 348 นะครับ ก็มีลบด้วย 90 ลบด้วย 84 นะ เหลือ 174 นะครับ ดังนั้นเราก็ได้ 7a บวกด้วยนะครับ6 b6 เท่ากับ 174 สังเกตดูนะครับว่า a บวก6นะครับ a บวก6ได้4นะครับ a บวก6ได้ 4 ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้รู้ว่านะครับ a บวก6เท่ากับ 14 นะครับ เพราะว่า 6 มันมากกว่า 4 ดังนั้นมันจะต้องนะครับมีตัวทดนะครับเป็น 1 นะครับ a บวก6ได้ 4 นะครับ ดังนั้นมันจะต้องเป็น 14 นะครับ a บวก6ได้ 14 ทีนี้เราก็จะรู้ว่า a นั้นก็คือ 14ลบ6เท่ากับ 8 นะครับ สรุปก็คือ a คือ 8 ครับ จากนั้นเอา 8 ไปเติมนะครับ ก็จะได้จาก 7a ก็เหลือ ได้เป็น 78 นะครับ 78 บวกด้วย b 6เท่ากับ 174 นะครับ โยก 78 มาฝั่งนี้เป็นลบครับ ก็จะได้ 174 ลบด้วย 78 เท่ากับ 96 นะครับ 96 ตัวนี้ก็คือ b 6นะครับ ดังนั้นเลข 9 ก็คือ b นะครับคำตอบ b ตัวนี้ก็คือ 9 นะครับ เขาถามว่า BA คืออะไรก็คือ 98 ครับ B คือ 9 นะครับ A คือ 8 BA ตัวนี้ก็คือ 98 นะครับคำตอบก็คือ 98 ทีนี้มาดูที่ 23 23 นั้นนะครับเขาบอกว่าผลรวมจำนวน 4จำนวนในวงกลมแต่ละวงนั้นเท่ากับ 500 จงหาว่า b นั้นแทนจำนวนใดนะครับ เราจะเห็นว่า b อยู่ตรงนี้ครับ b อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีติด a มาด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องแก้ a ก่อนนะครับ แก้ a ก่อน เราต้องรู้ว่า a คืออะไรนะครับเรารู้ว่านะครับ164นะครับก็คือวงด้านบนนะ164 บวกด้วย 94 บวกด้วย 67 บวกด้วย a ก็คือ 500 นะครับ ดังนั้นก็โยกนะครับมาทางด้านขวาครับ จากซ้ายมาขวาครับ หรือจะรวมกันก่อนก็ได้ครับ รวมก็คือนะครับตัวนี้นะครับ164 บวก 94 บวก 67 ได้ 325 นะครับ 500 ลบด้วย 325 ก็คือ 175 นะครับ a ก็คือ 175 นะครับ ทีนี้เมื่อได้ a แล้วก็มาดูวงด้านล่างครับ ผมเลือกวงด้านล่างขวา เพราะว่ามันมี 5 อยู่นะ ก็หวังว่ามันจะรวมได้ง่ายขึ้น ทีนี้วงด้านล่างครับก็คือเป็น a บวก b นะครับบวกด้วย 767 บวกด้วย 205 เท่ากับ 500 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็แทนค่า a เรารู้อยู่แล้ว 175 นะครับ ก็จะเป็น 175 บวกด้วย b บวกด้วย 67 บวกด้วย 205 นะครับ เท่ากับ 500 โยกตัวเลขทั้งหมดนะครับ หรือรวมกันก่อนก็ได้นะรวมตัวเลขทั้งหมดก็จะได้ b บวกด้วย 447 เท่ากับ 500 ก็โยกนะ 447 มาก็เป็น 500 ลบ 447 ก็คือ 53 b ก็คือ 53 ครับคำตอบคือ 53 ทีนี้มาดูที่ข้อที่ 24 ข้อ 24 บอกว่าสี่เหลี่ยมในประโยคนั้นแทนด้วยตัวเลขโดดเดียวกันทั้งหมดนะครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้คือแทนเลขโดดทั้งกันนะครับ จงหาว่าผลบวกนะครับของเลขโดดที่สามารถเติมในสี่เหลี่ยมได้นะครับแล้วทำให้ประโยคทั้ง 4 เป็นจริงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนตัวแรก 24 น้อยกว่าสี่เหลี่ยม 2 นะครับ ดังนั้นตัวเลขที่เติมตัวนี้ก็คืออะไรครับ มากกว่านะมากกว่าก็ต้องเป็น 3 ขึ้นไปครับ 3 ได้ 4 ได้ 5 ได้จนถึง 9 นะครับ3ถึง9ก็คือค่าที่เป็นไปได้ ตัวสมการที่ 2 นะครับ สี่เหลี่ยม7สี่เหลี่ยมนะครับ น้อยกว่า 7 8นะ7น้อยกว่า 7 8 ดังนั้น 7 7 เหมือนกัน ดังนั้นตัวสี่เหลี่ยมนี่ต้องเป็นนะครับ0ไปจนถึง 7 ครับ0ถึง7นะครับ ดังนั้นสี่เหลี่ยมจะมีค่า0ถึง7ทีนี้มาดูตัวที่ 3 ครับ 54 น้อยกว่านะครับ6ดังนั้นตัวนี้นะครับเติมเลขอะไรก็ได้นะ0ถึง9นะครับได้หมดเลย นะครับ เพราะว่ามันมากกว่า 54 นะ ตัวถัดมาครับ 6 3 5 มากกว่า 3 สี่เหลี่ยม ดังนั้นสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับก็ต้องเป็น0ถึง4ครับ0ถึง4เมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับ ตัวเลขที่อยู่ในนะครับเงื่อนไขทั้ง 4 ข้อนั้นมีเพียงอยู่ 2 ตัวก็คือ 3 กับ 4 นะครับ3บวก4ได้ 7 นะครับคำตอบก็คือผลบวกนั้นก็คือ 7 นะครับ นี่คือข้อที่ 24 ทีนี้มาดูที่ 25 บอกว่าบัตรเลข 2478 นะครับ 2478 บัตรละ 2 ใบนะครับ บัตรละ 2 ใบนะ มาสร้างประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้ จงหาผลลัพธ์ที่มากที่สุดนะครับ เราจะเห็นว่าตัวแรกบวกกับตัวที่2นะครับ ดังนั้นบวกนั้นนะครับ บวกกับบวกเราต้องใช้ตัวเลขสูงๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลบก็มาปรับเลือกตัวเลขที่น้อยที่สุดนะครับ ดังนั้นตัวเลขมากที่สุดนั้นก็คือ8ครับ ทีนี้ 8 เราจะไปใช้ในนี้นะครับ ก็ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราต้องการ 8 นะครับ ในหลักร้อยจะมีค่ามากกว่า 8 ในหลัก 10 ก็มีค่ามาก ดังนั้นเราก็จะใช้เป็น 887 นะครับเนื่องจากว่า 8 มีแค่ 2 ใบ ถัดไปก็คือ 7 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 887 ส่วนเลข 2 หลักตัวนี้นะครับ ก็จะใช้บัตรที่เหลือที่มีค่าสูงๆก็คือ 7 1 ใบ แล้วก็ 4 ครับดังนั้นก็จะเป็นนะครับ 887 บวก 74 นะครับ ส่วนลบนั้นนะครับ จะต้องเลือกตัวเลขน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดในคำโจทย์นั้นก็คือ 2 ครับ เราก็จะใช้ 2 2 เลยนะครับ 2 2 4 นะครับ เพราะว่า 4 ยังเหลืออยู่บัตรหนึ่งนะครับเราก็จะกลายเป็นนะครับ 887 บวกด้วย 74 ลบด้วย 224 นะครับ ได้ 737 คำตอบก็คือ 737 นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 26 ข้อ 26 บอกว่าวางรูปแก้วนะครับ เป็น 3 แบบเนี่ยครับ แบบรูปนะตรงกลางมีรูปดอกกุหลาบ ตรงกลางมีรูปแฉกนะ แล้วก็เป็นวงกลมเฉยๆนะครับ รูป A นะครับ ก็จะบอกว่ารูปบอลรูปนี้นะรูป ดอกไม้กับรูปดาวแฉกนะครับ เท่ากับวงกลมนะครับ หรือ B ก็จะเป็นนะครับรูปดาวแฉก 3 อัน แล้วก็รูปวงกลม 2 อันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าแล้วถ้าเกิดนะครับ ตาชั่งนี้นะครับ เราต้องวางรูปดาวรูปดอกไม้นะในฝั่ง ในภาพนี้ทำยังไงให้ balance นะครับ เราก็มาดูก่อนนะครับ อันนี้คือโจทย์นะครับ เราก็เพิ่มเป็น 2 เท่าครับ 2 เท่าตัวนี้ก็จะมีรูปดาว 2 รูปดอกแฉก 2 นะครับ แล้วก็บอลสี ไม่มีลายนะครับอีก 2 อัน นะครับ ทีนี้นะครับ เรารู้ว่าบอลมีลายนั้นไม่มีลาย 2 อันนั้นเท่ากับ รูปดาวแฉก3ดุ3 ลูกนะครับก็จะได้4 บอลตัวนี้ย้ายลงมาแล้วก็เอา 3 ตัวนี้มาแทน ก็จะ balance กันนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีรูปดาวนะครับ 2 กับ 3 ก็หยิบรูปดาวออก 2 อันครับ มันก็จะเหลือรูปดาวดอกไม้อยู่ 2 อัน แล้วก็ดาวแฉกอีกอันหนึ่งนะครับคำตอบก็คือนะครับ ต้องวางอะไรครับ รูป ดอกไม้นะบอลรูปดอกไม้อยู่ 2 อันครับ ใช้ลูกแก้วอยู่ 2 ลูกนะครับ ก็คือคำตอบข้อ 26 ทีนี้มาดูที่ 27 ครับ 27 บอกว่ามีตะกร้าอยู่ 10 ใบ แต่ละใบมีมะม่วงแตกต่างกันตั้งแต่ 1 ผลจนถึง 10 ผล มีนักเรียน 5 คนนะครับ ให้หยิบตะกร้ามะม่วงไปคนละ 2 ใบนะครับ ลูซี่รวมแล้วได้ 5 ผล เควินรวมแล้วได้ 9 เจสันรวมแล้วได้ 7 นะครับ แมรี่รวมแล้วได้ 15 นะครับ ทีนี้นะครับเขาถามว่าแคทนั้นได้มะม่วงไปทั้งหมดกี่ผลนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวเลขก่อนนะตะกร้า 10 ใบมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเรารวมนะครับทั้งหมดเราก็จะได้ผลมะม่วงทั้งหมด 55 ผลนะครับ ได้มะม่วงทั้งหมดนั้น 55 ผล นะครับ แคทนั้นได้มะม่วงไปทั้งหมดกี่ผลก็เอา 55 ตั้ง แล้วลบจำนวนที่เรารู้ครับก็คือนะครับ ลูซี่นะครับ 5 ผล ลบลูซี่ 5 ผล แล้วลบเควิน 9 แล้วลบอะไรครับ เจสัน 7 แล้วก็ลบแมรี่อีก 15 นะครับ ก็คือ 5 บวก 9 บวก 7 บวก 15 ได้ 36 เอา 55 ตั้งลบด้วย 36 ก็คือได้ 19 ผลนะครับ ดังนั้นเคสได้ผลมะม่วงไปทั้งหมด 19 ผลนะครับ ทีนี้มาดูที่ 28 28 นั้นให้ A มานะครับ เป็นภาพหลังใหญ่ก็คือ 10 หลังเล็กก็คือ 1 ดังนั้นตัวนี้นะครับ 23 ครับ D นะครับ มีทั้งหมดนะครับ 10 แล้วก็ มีหลังเล็กอีก 7 นะครับ ก็เป็น 17 นะครับ ทีนี้เขาก็บอกโจทย์ว่านะครับ B หมู่บ้าน B นั้นมีมากกว่านะครับ หมู่บ้าน C อยู่ 3 ครัวเรือนนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ B เท่ากับ C บวก3ครับ C บวก3 จากนั้นก็เอา B เนี่ยไปแทนค่าในสมการนะครับ ก็คือได้ A บวก B บวก C บวก D เท่ากับ 105 นะครับ เมื่อแทนสมการเข้าไปแล้วเราก็จะได้ 23 บวกวงเล็บเปิด C บวก3บวกวงเล็บปิดบวกด้วย C บวก 17 เท่ากับ 105 นะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น C บวก C นะครับ แล้วก็ได้ 2C ส่วนฝั่งขวานะครับ105 ตัวนี้ก็จะถูกลบโดยนะครับ ลบด้วย 23 นะครับ ย้ายฝั่งมาเป็นลบ แล้วก็ 3 แล้วก็ 17 นะครับ เราก็จะรวมกันไปก่อนก็ได้นะครับ ก็กลายเป็น 43 ครับ 3 กับ 17 ก็รวมเป็น 20 นะ 20 บวก 23 ก็ได้ 43 เราก็จะได้ 105 นะครับ 105 ลบด้วย 43 ดังนั้นนะครับ เราก็จะนะครับ รู้ว่านะครับ 2C นะครับ 2C เท่ากับ 62 นะครับ เอา 105 ตั้งแล้วลบด้วย 43 ก็จะได้ 62 นะครับ C บวก C ได้ 2C นะครับ 2C เท่ากับ 62 ดังนั้น C เดียวก็คือ 31 ครับ เมื่อเรารู้ 31 แล้วก็ไปแทนใน B นะครับ B เท่ากับ 31 บวก 3 ครับ ก็คือข้างบนนี้นะครับ ได้ 34 นะครับ A บวก B เพราะว่าเขาถามว่าทิศเหนือของถนนนะครับ ก็คือหมู่บ้าน A กับ B ต้องรวมกันนะ A บวก B ก็คือ 23 บวก 34 ได้ 57 หลังครับ คำตอบก็คือ 57 ทีนี้มาดูข้อที่ 29 ครับ มีเหรียญอยู่ 6 เหรียญนะเหรียญ16 เหรียญธนบัตร 50 บาทอยู่ 6 ฉบับ 50 บาทอยู่ 6 ฉบับ ใบธนบัตร101 6ฉบับนะครับจงหาวิธีการรวมเงินให้ได้500มีทั้งหมดกี่วิธีนะครับคำถามแบบนี้นะครับเราก็ต้องสมมุติดูก่อน ถ้าเกิดเรานะครับใช้ทั้งหมด500เลยนะครับแบงค์105ใบก็เป็นวิธีที่1ครับ ใช้แบงค์105ใบเพราะว่ามีทั้งหมด6ใบใช่ไหม แบงค์ร้อยทั้งหมด5ใบก็เป็นวิธีที่1นะครับวิธีที่2ครับ ลด500ลดบัตรใบ100บาทนะครับเหลือ4ครับ เหลือ4ดังนั้นเราก็เอานะครับ50บาท2ฉบับแทน แล้ววิธีที่3ก็คือนะครับ400ครับ แบงค์ร้อย4ใบนะครับแล้วก็ ใช้นะครับแบงค์50นะครับอยู่1ใบแล้วก็เหรียญ10บาทอีก5เหรียญนะครับก็ได้500เช่นเดียวกันนะครับวิธีที่4นะครับก็คือใช้ธนบัตร101 3ใบก็คือได้300จากนั้นก็เอาใบธนบัตร50บาทนะครับมา4ใบก็รวมกันได้500เช่นเดียวกันนะครับวิธีที่5นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ลด ธนบัตรใบละ50บาทลงเหลือ3ครับจาก4เหลือ3ดังนั้นเราก็ต้องมาเติมด้วยเหรียญ10ครับ ธนบัตร50ก็จะหายไป1ใบนะครับก็แทนด้วยเหรียญครับก็คือ5เหรียญเหรียญ10บาท5เหรียญเป็นวิธีที่5วิธีที่6ก็คือใช้แบงค์ร้อยอยู่2ใบนะฮะแล้วก็ใช้แบงค์50อยู่6ใบนะครับ6ใบ50 6ใบก็คือ300ครับบวกกับแบงค์ร้อย2ใบก็เป็นนะครับ500ทีนี้ข้อสุดท้ายก็คือข้อ7นะครับข้อ7นั้นนะครับก็จะใช้แบงค์ร้อยอยู่2ใบเหมือนเดิมนะครับแล้วธนบัตร50ก็นะครับจากเดิมที่เคยใช้60เราก็จะปรับให้เหลือแค่50นะครับ5ใบนะครับธนบัตร50นะครับจาก6ใบนะครับก็ปรับเหลือ5ใบแล้วก็ชดเชยด้วยเหรียญ10อีก5เหรียญ คำตอบก็คือมีวิธีการรวบรวมนะครับธนบัตรและเหรียญรวมกันแล้วได้500ทั้งหมด7วิธีนะครับก็คือคำตอบที่ นะ29ทีนี้มาดูนะครับข้อที่30ข้อที่30จัดว่าเป็นข้อยากนะ ค่อนข้างยากและซับซ้อนนะครับเขาบอกว่าวางเหรียญ5บาทและเหรียญ2บาทตามรูปนะครับวงกลมตัวใหญ่ก็คือ5บาทวงกลมสีดำตัวเล็กก็คือ2บาทนะครับ ก็มีรูปที่1รูป2รูป3รูป4นะครับเขาถามบอกว่ารูปที่9นั้นมีทั้งหมดกี่บาทครับ นะครับ ใจเย็นๆนะครับเราก็มาดูทีละรูปรูปที่1นะครับรูปที่1นะครับมีเหรียญ5บาท1เหรียญก็นะครับเพิ่มขึ้นเป็น5ก็คือ5นะครับรูปที่2นะครับมีเหรียญ2บาทครับเหรียญ2บาทเพิ่ม3เหรียญนะ3เหรียญ ทีนี้3เหรียญมันมาจากไหนครับมันมาจากนะครับผมให้ดูตัวนี้นะครับถ้าเราเจอโจทย์อย่างนี้นะครับให้นะครับ นึกถึงภาพตัวนี้มาเห็นว่ามีกี่เหรียญนะครับเวลาเติมเข้าไปเรื่อยๆครับตัวนี้นะครับ1บวก0นะครับ1บวก0ตัวนี้มาจากไหน ก็คือนะครับ แนวนอนนะครับ แล้วก็แนวตั้งนะครับลบ1นะครับบวกกับแนวตั้งลบ1นะครับ ทีนี้ นะครับตัวนี้แนวนอน 2 แนวตั้งนะครับก็มี 2 ลบไป 1 ก็เหลือ1นะครับ ก็กลายเป็น2บวก1ก็ได้ 3 ตัวนี้นะครับแนวนอน 3 แนวตั้งนะครับ3เหมือนกันลบ1ไปเหลือ2นะครับ ก็เป็น3บวก2ได้5นะครับดังนั้นก็จะมี 5 เหรียญ ทีนี้นะครับรูปที่ 4 นั้นก็คือ4บวก3ครับก็คือนะครับ4บวกด้วย4ลบ1นะครับก็เหลือ3นะครับ4บวก3ได้7เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเขียนภาพนะแต่ว่าให้เขียนเป็นแบบนี้แทนนะครับรูปที่ 1 มี 5 บาทอยู่ 1 เหรียญก็ 5 บาทครับ รูปที่ 2 มันจะสลับกันเป็นเหรียญ2 บาทนะครับเริ่มเป็นเหรียญ2 บาทนะเหรียญ2 บาทมีกี่เหรียญนะครับ รูปที่ 2 ก็จะมี2บวก1นะครับก็เป็น 3 เหรียญนะครับหรือท่านง่ายๆ ก็ดูจากตรงภาพตรงนี้ก็ได้ตัดตารางนะ3ตรงเหรียญที่จะเพิ่มไปก็คือเอา 2 ตัวนี้บวกกับ 1 ตัวนี้ได้ 3 ครับ ทีนี้เหรียญ2 บาท 3 เหรียญได้กี่บาทก็เป็น 6 บาทครับ5บวก6ก็ได้ 11 นะครับจากนั้นมาขั้นตอนรูปที่ 3 ครับรูปที่ 3 ก็สลับเป็นเหรียญ5 บาทครับ เหรียญ5 บาทมีทั้งหมดกี่เหรียญก็เอา3บวก2ครับ3บวก2ก็ได้ 5 เหรียญนะครับ5คูณ5ได้ 25 นะครับ11บวก25ก็ได้ 36 นะครับก็ทำไปถัดไปนะครับเมื่อเติมเหรียญ5 บาทแล้วก็ขยับมาเป็นเหรียญ2 บาทครับเหรียญ2 บาทนะครับจะใช้กี่เหรียญก็เอา4บวก3ครับได้7นะ7คูณ2ได้ 14 ครับก็3 36บวก14 ได้ 50 นะครับจากนั้นในรอบที่ 5 ครับรูปที่ 5 นั้นเป็นเหรียญ5แล้วนะครับเหรียญ5ตัวนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญก็เอา5บวก4ครับ5บวก4ได้9ครับ9คูณ5ได้ 45 ดังนั้นนะครับรวมกับ 50 นะ45 รวมกับ 50 ได้ 95 จากนั้นมาดู รูปที่ 6 รูปที่ 6 นะครับก็มา มีทั้งหมดกี่เหรียญครับเพิ่มเหรียญ2 บาทไปอีก 5 6บวก5ครับ6บวก5ได้ 11 นะ11คูณ2ได้ 22 ก็เอา 95บวก22 ได้ 117 นะครับถัดไปรอบที่ 7 นะรูปที่ 7 รูปที่ 7 นั้นนะครับต้องเติมเงินเหรียญ5 บาทนะครับ ไปทั้งหมด 13 เหรียญครับก็เอา7บวก6ได้ 13 นะครับ7บวก6ได้ 13 13คูณ5ก็ได้ 65 ครับ117บวก65 ก็ได้ 182 จากนั้นนะครับรอบที่ 8 นั้นเป็นเหรียญ2 บาทครับเหรียญ2 บาทต้องเติมกี่เหรียญก็เอา8บวก7ได้ 15 ครับ8บวก7ได้ 15 15คูณ2ได้ 30 30บวก182 ได้ 112 จากนั้นมาดูนะครับในขั้นตอนที่ 9 ขั้นตอนที่ 9 เป็นการเติมเหรียญ5เข้าไปครับเหรียญ5เติมเข้าไปนั้นต้องใช้กี่เหรียญก็เอา9บวก8ครับ9บวก8ได้ 17 นะครับ17คูณ5ได้ 85 ก็นะครับรวมกับ 212 212 รวมกับ 85 ก็ได้ 297 นะคำตอบก็คือนะมีเงินทั้งหมดอยู่ 297 บาทนะครับสมกับเป็นข้อยาก <laughs> สมกับเป็นข้อยากนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อสอบนะครับ TEDET ป.2 นะครับในปี 2563 นะครับใน part ที่ 3 นะครับในส่วนของข้อยากนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดตามชมคลิปในลำดับถัดไป สวัสดีครับ